ครับผม Film Shooting นะครับ คลิปนี้เนาะผมก็จะพามาแกะกล่องปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ BB GUN ตัวนี้เป็นของค่าย AW Custom นะครับ มาจากไต้หวัน ปืนกระบอกเนี่ยที่ผมได้สั่งมาเนี่ย เป็นปืนที่ว่า เอาไว้สำหรับ Ipsc นะครับ เอาไว้แข่งปืน Open Division นะครับ AW Custom นี้เป็นโมเดล Hx2401 นะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยนะครับ ในกล่องก็มี ประมาณว่าเป็นคู่มือนะครับ ข้อควรระวัง นี่เลย อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ แมกกาซีนเป็นสีเงิน นะครับ แมกกาซีนสีเงินสวยอยู่ ต่อมาก็เป็นตัวปืนนะครับ อันนี้เลยนะครับเป็นตัวปืน ปืนกระบอกเนี่ยเขา แต่งมาโอเคเลย นี่ก็เป็น รุ่นที่ว่าเขาเรียกใน BB GUN ครับ เป็นทรงไฮคาปา ของแต่งก็เยอะอยู่นะครับกระบอกเนี้ย กระบอกนี้เป็นสี two-tone นะครับ เป็นสีเงินสลับกับสีดำนะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า.38 SuperComp นะครับ ถ้าในปืนจริงเนี่ยที่เขาเอาไป ลงแข่งกันนะครับ เขาจะใช้กัน.38 Super นะครับ ในปืน Ipsc Open Division เพราะว่าเป็นคะแนน Major นะครับ จะได้เปรียบกว่า คะแนนจะสูงกว่านะครับ จะสูงกว่า Minor เขาจึงใช้.38 Super ในการแข่งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 9 มม. เนี่ย แข่งใน Open ก็จะเป็นระดับ Minor นะครับ Minor ก็จะคะแนนจะ การนับคะแนนจะน้อยกว่า Major นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ fiber optic สีเขียวนะครับ ที่ว่าเขาให้มา แล้วก็ศูนย์หลังจะเป็น ศูนย์แบบนี้นะครับ เป็นวงกลมเลย คล้ายๆ Ghost Ring นะครับ แต่พอเล็งดีๆก็คล้ายๆกับติด dot อยู่ <laughs> นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เขาติด เขาเจาะ เอาไว้ใส่พวกสกรูใส่ของแต่งเสริมไว้นะครับ ด้านขวาจะมีอยู่ 3 จุดนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะมีอยู่ทั้งหมด 5 จุดนะครับในนี้ เดี๋ยวผมขยับมาใกล้ๆให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมใกล้ๆนะครับ ที่จะให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคอม ไม่ได้ลดแรง recoil นะครับเขาเจาะมาเฉยๆให้มันดูสวยงามนะครับ นี่เป็นปืนสั้น BB กันแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ สไลด์คือแบบ นิ่มมากเลย มันลื่นมากเลยนะครับ ดูไกลนะครับ ไกก็ถือว่าโอเคอยู่ ตรงนี้ก็เป็นลูกสูบนะครับ ลูกสูบข้างในเนี่ยเป็นสีแดง นะครับ ลูกสูบสีแดงข้างใน ตรงนี้ก็มี ไว้สองข้างเลยนะครับ ตรงนี้ เขียนว่า Armorer Work นะครับ เนี่ย นี่เลย แมกกาซีนเนี่ยที่เขาให้มาก็เป็นแม็กแถวคู่นะครับ ปืนจริงก็แถวคู่เนาะ แต่ว่าจุดนี้ได้ 30 นัด นี่เลย บอแม็กเขาก็แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ใส่ลูกง่ายกว่า ขออภัยครับ บอแม็กเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไว้แบบเวลาโหลดกระสุนโหลดใส่ซองปืนนะครับ มันจะใส่ได้แบบดีกว่า ใส่ได้ง่ายกว่าแบบที่ไม่มีบอแม็กนะครับ เนี่ย แล้วก็ปืนกระบอกนี้มี safe นะครับ safe อยู่ที่สองฝั่งเลยที่ นิ้วโป้งนะครับใช้ ตรงนี้ safe นะครับ safe ถ้าจะให้ปืนใช้งานได้ก็ กำอันนี้เอาไว้นะครับกำหลังอ่อนเนี่ย แล้วก็ กดไก คือจับแบบนี้นะครับ ส่วนนี้เป็น half cock ครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็พร้อมยิงนะครับ ประมาณนี้เลย ปืนกระบอกนี้ก็สวยนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก เป็นราคาที่พอจับต้องได้นะครับ ตัวปืนเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็มีเขาก็เจาะรูมาให้อีกนะครับ ด้ามจับเนี่ย การกิฟอะไรก็โอเคเลยนะที่เขาทำให้มา อันนี้ผมได้ คือผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ที่รีวิว WE ของ T-Rex นะครับ จะเป็นทรงไฮคาปาเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นแมกกาซีนของ WE นะครับ ใส่เนี่ยใส่ได้ แต่ว่าสไลด์จะไม่ค้างนะครับ เนี่ย มันจะค้างบ้างไม่ค้างบ้าง เนี่ย บางทีมันก็ค้างบางทีก็ไม่ค้าง แต่ถ้าใส่ของแบบที่เขาแถมมานะครับ ก็จะสไลด์ก็จะค้าง แต่ผมก็แปลกใจนะว่าทำไมตัวนี้สไลด์ไม่ค้างเลย ปืนตัวเดิมก็สไลด์ไม่ค้างนะครับ น้ำหนักไกลนะครับ1 ปอนด์กว่าเอง เดี๋ยวเอาใหม่นะครับว่า1 ปอนด์ไหม คือมันเบามากเลยอะ ประมาณ1ปอนด์กว่านะครับ คือมันเบามากๆเลย 1ปอนด์ 1.35 นะครับ เบามากเลยครับเนี่ย น้ำหนักไกคือเขาแต่งมาให้จากโรงงานแล้วเนาะ สำหรับคลิป วิดีโอการรีวิวการแกะกล่องนะครับ ของปืนสั้นอัดแก๊ส AW Custom HX 2401 กระบอกนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นการแต่งปืนกระบอกนี้นะครับ แต่งในเชิงแบบ Open Division ไปเลย ยังไงก็รอรับชมนะครับ ผมซื้อของแต่งมาเพียบเลย นะครับ รอดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ